ที่ศูนย์การทดลองกองทัพสหรัฐที่อยู่ใกล้กับพีเซนต์วัลเล่ฟาร์มก็เกิดความหายนะขึ้น เมื่อตัวอย่างโครงการที่พวกเขาได้ทดลองนั้นมันหลุดออกมาจึงมีการแจ้งเตือนรหัสแดงและขอกำลังเสริมแต่มาที่พวกเด็กๆพวกเขาก็มาถึงที่ฟาร์มแล้วครูแคโรไลน์ก็ได้พาเด็กๆไปชมสัตว์ต่างๆในฟาร์มและไปดูโชว์การใช้แส้ซึ่งเดฟเองก็อาสาออกไปโชว์ความเท่ให้ทุกคนดูแต่เขากลับโง่ฟาดแส้ไปโดนคอของตัวเองซะงั้นและในเวลาเดียวกันนั้นที่ศูนย์การทดลองของกองทัพมันก็มีพวกซอมบี้พังกำแพงป้องกันออกมามุ่งหน้ามายังพีเซนต์วัลเล่ฟาร์มและแล้วพวกมันก็บุกเข้ามาในฟาร์มได้แต่นักท่องเที่ยวกลับคิดว่านี่มันเป็นโชว์ของฟาร์มเขาจึงเข้าไปขอถ่ายรูปจนถูกพวกซอมบี้รุมกัดเมื่อพวกเด็กๆมานั่งรถแทรกเตอร์ดูแกะแต่ที่บริเวณนั้นกลับไม่มีแกะเลยสักตัวและแล้วเจ้าหน้าที่ขับรถก็ได้เห็นบางอย่างกีดขวางทางจราจรอยู่เธอก็เลยเดินลงไปดูเจ้าหน้าที่ขับรถก็ถูกซอมบี้กัดต่อหน้าต่อตาของพวกเขาดังนั้นแคโรไลน์จึงบอกให้เดฟรีบไปขับรถแทรกเตอร์ส่วนเธอนั้นก็จะถ่วงเวลาพวกซอมบี้เอาไว้เดฟเองก็ไม่เคยขับรถแทรกเตอร์เลยสักครั้งแต่ก็ยังโชคดีที่เฟลิกซ์เขารู้วิธีขับเขาจึงสอนให้เดฟขับมันได้และก็พาทุกคนออกไปจากที่นี่แต่พอขับเข้ามาในฟาร์มกลับพบว่าพวกซอมบี้เดินเกลื่อนเต็มฟาร์มไปหมดเลยครูแคโรไลน์จึงวางแผนให้พวกเด็กๆเดินตามเธอไปที่รถบัสโดยเธอบอกกับเด็กๆว่านี่มันเป็นแค่เกมเท่านั้นเด็กๆจึงไม่รู้สึกกลัวแต่พอมาถึงที่รถบัสกลับพบว่าที่นั่นพวกซอมบี้ก็เต็มไปหมดเหมือนกันดังนั้นเธอจึงพาเด็กๆเดินไปที่ร้านขายของที่ระลึกแต่ประตูมันกลับล็อกจากด้านในนั่นก็เป็นเพราะว่าเท็ดดี้แม็กกิงเกิลเขาอยู่ข้างในและไม่ยอมเปิดประตูรับพวกเด็กๆเข้าไปด้วยดังนั้นเธอจึงให้เด็กๆมุดเข้าไปในห้องเก็บของส่วนเดฟก็หนีซอมบี้ขึ้นไปบนหลังคาเมื่อเห็นทางลงเข้าไปในร้านขายของเขาจึงวิ่งพุ่งช่องระบายลงมาจากนั้นเดฟกับเท็ดดี้ก็เกิดการต่อสู้กันสุดท้ายเดฟก็เอาชนะเขาได้และเปิดประตูให้เด็กๆกับครูแคโรไลน์เข้ามาซ่อนอยู่ในร้านเท็ดดี้ก็พูดขึ้นว่าตอนนี้ไม่มีใครมาช่วยเราหรอกตากล้องของผมก็ถูกพวกมันรุมกัดและถ้าพวกเราถูกกัดเราจะเป็นเหมือนพวกมันเฟลิกซ์จึงพูดขึ้นว่ามันเหมือนกับเกมยิงซอมบี้นั่นแหละครับจากนั้นเดฟก็เอาขนมมาแจกให้เด็กๆกินและแล้วก็เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นเพราะจู่ๆเฟลิกซ์ก็หายใจไม่ออกนั่นก็เพราะขนมที่เขากินเข้าไปมันมีนมวัวผสมอยู่เดฟจึงจะฉีดยาแก้แพ้ให้หลานแต่เขากลับจำสลับกันจนแทงเข้าไปที่มือของตัวเองซึ่งยานั้นมันก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นซึ่งมันก็ยังมีอยู่อีกอันแต่อยู่ในกระเป๋าของเฟลิกซ์ที่วางรวมกันอยู่บนรถแทรกเตอร์เดฟก็อาสาที่จะออกไปเอายามาให้หลานแต่เฟลิกซ์กลับไม่ยอมให้เขาไป ดังนั้นครูแคโรไลน์จึงออกไปเอามาให้จากนั้นเธอก็รีบวิ่งจะไปที่รถแต่มันก็มีซอมบี้ที่เป็นตัวทดลองอยู่ข้างหน้าเธอจึงหาอาวุธมาฟาดหัวของมันจนหลุดออกแล้วก็ฟาดต่อเรื่อยๆอย่างเมามันจนพวกมันหมดแล้วเธอก็รีบวิ่งมาหากระเป๋าของเฟลิกซ์ที่มีหน้าตาเหมือนกันทุกใบและแล้วครูแคโรไลน์ก็หามันเจอ สุดท้ายเธอก็สามารถเอายามาฉีดให้เฟลิกซ์ได้ทันเวลา ก็มีเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังขึ้น เขาจึงรีบขึ้นไปบนหลังคา จนพลัดตกลงมาข้างล่าง และเกือบจะถูกซอมบี้รุมกัด แต่ก็ได้เดฟมาช่วยเอาไว้ได้ทัน ด้านกองทัพในตอนนี้ พวกเขาก็ทราบข่าวว่าฝูงซอมบี้ได้ไปรวมตัวกันที่ร้านขายของ พวกเขาจึงเสนอให้ทิ้งระเบิดไปที่นั่น ในฟาร์มตอนนี้ พวกเด็กๆก็เริ่มหิวกันแล้ว แต่ไม่มีอะไรให้กิน ครูแคโรไลน์จึงบอกให้เด็กๆไปนอน ส่วนเทสหลังจากที่ทราบข่าว เธอก็มาที่ฟาร์มทันที แต่มันก็มีการปิดกั้นถนนเอาไว้ ด้วยความเป็นห่วงเดฟและลูกชาย เธอจึงพยายามโทรหาเดฟ แต่โทรยังไงก็โทรไม่ติด ส่วนเดฟก็เริ่มเล่าเรื่องของตัวเองให้ครูแคโรไลน์ฟัง พอรุ่งเช้าเดฟก็ได้วางแผนที่จะออกไปจากที่นี่ โดยการวิ่งไปที่รถของเท็ดดี้แล้วก็ขับมารับพวกเด็กๆฝ่าฝูงซอมบี้ออกไป ส่วนพวกเด็กๆก็เริ่มหิวแล้วก็เริ่มร้องไห้กันแล้ว จนเดฟหยิบอูคูเลเล่ขึ้นมาเล่น และร้องเพลงจีบครูแคโรไลน์ให้เด็กๆฟัง เพื่อให้พวกเขาสงบ พอเด็กๆสงบ เท็ดดี้กับเดฟก็เริ่มแผนการ เดฟก็ตีถังให้มันเสียงดังเพื่อล่อซอมบี้เอาไว้ ให้เท็ดดี้วิ่งไปเอารถมา แต่พอเท็ดดี้ขึ้นรถได้ เขากลับจะหนีไปเพียงคนเดียว และแล้วเขาก็ถูกซอมบี้ลูกน้องที่อยู่ในรถกัด จนเดฟที่ตามมาต้องหนีเอาตัวรอดขึ้นมาบนหลังคารถ จากนั้นพี่สาวของเขาก็โทรเข้ามา เดฟจึงรับสาย และบอกว่าพวกเด็กๆปลอดภัย แล้วเขาก็พูดขอโทษและขอบคุณพี่สาวที่ดูแลเขามาตลอด ด้านแคโรไลน์ที่รออยู่นั้นไอเด็กอ้วนมันก็เริ่มโวยวายเสียงดัง จนซอมบี้ที่อยู่ข้างนอก หันมารุมกันที่หน้าประตู และแล้วเบธก็มาบอกครูว่าเฟลิกซ์หายไป ซึ่งเฟลิกซ์นั้นก็อาศัยที่ชุลมุนแต่งตัวเป็นดาร์ธเวเดอร์ แล้ววิ่งจะไปที่รถแทรกเตอร์ แต่ระหว่างทางเฟลิกซ์ก็เข้าไปช่วยลูกแพะตัวหนึ่ง และเห็นว่าพวกซอมบี้กำลังมาทางนี้ ดังนั้นเฟลิกซ์จึงใช้พลังจงสถิตแก่ข้าให้ประตูมันปิดเข้ามา เมื่อเห็นประตูมันปิดเข้ามาเขาก็ดีใจมากๆว่าทำมันได้ยังไง แต่จริงๆแล้วซอมบี้ต่างหากที่เป็นคนเดินชนประตูให้มันปิด ส่วนเดฟที่กำลังท้อใจ ว่ายังไงก็ไม่รอดแล้วแน่ๆ แต่ทันใดนั้นเฟลิกซ์ก็ได้ขับรถแทรกเตอร์มารับเขา จากนั้นเดฟก็ขับรถพุ่งเข้ามาในร้าน มารับพวกเด็กๆและครูแคโรไลน์แล้วก็พากันรีบหนีออกจากฟาร์ม ครูแคโรไลน์ก็ได้ร้องเพลงให้เด็กๆฟัง และก็ปรากฏว่าเมื่อพวกเขาตบมือ ฝูงซอมบี้ที่เดินตามมานั้น มันก็ตบมือตามพวกเขาด้วย แถมยังร้องเพลงตามอีกต่างหาก
Happy and you know it, say hooray.
ด้านกองทัพก็ตั้งแนวป้องกันไว้รอแล้ว และก็เห็นว่ามีผู้รอดตายมา แต่พวกทหารคิดว่าพวกเขาอาจจะติดเชื้อแล้วก็ได้ ไม่ว่ายังไงคนที่มุ่งหน้ามาทางนี้ก็ต้องถูกกำจัดทิ้ง เมื่อเข้ามาไกลๆ เดฟจึงบอกว่าเรามีเด็กมาด้วย ซึ่งผู้บังคับบัญชาก็ไม่สามารถยิงเด็กได้ลงคอ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจฝ่าฝืนกฎระเบียบ ให้พวกเขาผ่านเข้ามาในค่าย พอพ้นเข้ามาได้ พวกทหารก็จัดการยิงฝูงซอมบี้ทิ้งทันที ตามด้วยเครื่องบินเจ็ตบินไปทิ้งระเบิดที่ฟาร์ม พอเด็กๆปลอดภัยกันแล้ว ครูแคโรไลน์ก็ได้คว้าเดฟลงมาจูบ ทั้งสองคนตกหลุมรักซึ่งกันและกัน